เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup
สิบสามนาฬิกาสามนาทีนายกรัฐมนตรีโพสต์ เฟซบุ๊ก เชิญที่ปรึกษาหารือฟื้นฟูเศรษฐกิจในระยะสั้นและระยะยาวส่งเสริมเอกชนมีส่วนร่วมจัดหาและกระจายวัคซีนอย่างปลอดภัย สิบสามนาฬิกาสิบสี่นาทีการซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์ตลอดช่วงเช้าที่ผ่านมาปิดตลาดดัชนีปรับตัวเพิ่มขึ้น สิบเอ็ดจุดหนึ่งเก้า จุดแต่ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบห้าจุดสามศูนย์ จุดด้วยมูลค่าการซื้อขาย หกหมื่นสามพันหกร้อยสี่สิบจุดสามสี่ ล้านบาท สิบสามนาฬิกาสามสิบหกนาทีผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติสั่งกักตัวตำรวจ สี่สิบเอ็ด นายเสี่ยงหลังดาบตำรวจสน.วังทองหลางติดโควิดสั่งสอบเดินทางไปพื้นที่สีแดงไม่กักตัวยืนยันไม่ได้สัมผัสผู้ชุมนุมขณะสั่งคุมเข้มม็อบ หก มีนาคมขู่ฟันผิด สิบสามนาฬิกาสี่สิบสองนาทีมติกกพ.ตรึงค่า เอฟ ที งวดพฤษภาคมถึงสิงหาคม หกสี่ ลบ สิบห้าจุดสามสอง สตางค์พร้อมรับมือราคาน้ำมันขาขึ้นขณะประชาชนจ่ายค่าไฟที่ สามบาทหกสิบเอ็ด สตางค์ต่อหน่วยล่าสุด สิบสามนาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาทีอัจฉริยะแจ้งความตำรวจสน.พหลโยธินเอาผิดโรงพยาบาลฉ้อโกงค่าอาหารพริตตี้วาวาโดยผู้ป่วยไม่ได้ใช้บริการขณะรองผู้บังคับการตำรวจนครบาลสองเผยล่าสุดยังรอสอบแก๊งปาร์ตี้อีกหนึ่งปาก
เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup